ข่าวดี ซาร่า ยินยอมให้ ไมค์ เซ็นรับรองบุตร ลั่นให้เป็นคดีตัวอย่าง จากปัญหาครอบครัวที่ร้อนระอุก็เริ่มเบาบางลงสำหรับซาร่า คาซิงกินี กับไมค์ พิชรัตน์ โดยทางด้านซาร่าก็ได้พาลูกชายอย่างน้องแม็กเวลล์มาหาหนุ่มไมค์ตามที่ตกลงคุยกัน ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายต่างฝ่ายต่างไม่มีเรื่องคาใจอะไรกัน โดยที่ผ่านมาหนุ่มไมค์ก็ได้โพสต์ภาพคู่ลูกชาย ขณะที่ใช้เวลาร่วมกันอย่างน่ารักน่าเอ็นดู วันนี้ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซาร่า คาซิงกินีเดินทางมาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมกับทนายกิ่ง ทนายความเผยว่าวันนี้ซาร่าและทนายความได้ยื่นคำคัดค้านของไมค์ พิชรัตน์ที่ได้ถอนคำร้องก่อนหน้านี้เรื่องการเซ็นรับรองบุตรและสิทธิปกครองบุตรร่วมกับซาร่า โดยซาร่า คาซิงกินียินยอมให้ไมค์เซ็นรับรองบุตร ส่วนในเรื่องของอำนาจการปกครองบุตรนั้นต้องคุยร่วมกันอีกครั้ง ว่าจะลงตัวอย่างไรรวมถึงค่าเลี้ยงดูต่างๆ จะต้องคุยรายละเอียดกันอีกครั้ง ซึ่งการรับรองบุตรนั้นไมค์ พิชรัตน์จะได้เซ็นก็ต่อเมื่อศาลสั่งเท่านั้น ซึ่งศาลนัดทั้งคู่ไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ซาร่ายังยืนยันว่าไม่เคยกีดกันพ่อลูกเจอกันตั้งแต่แรก หลังจากนี้ก็ยังเจอกันได้ถ้าไมค์ พิชรัตน์และลูกว่างตรงกัน อีกทั้งซาร่าอยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างให้ได้ศึกษาเรื่องการเซ็นรับรองบุตรกับอำนาจปกครองบุตรร่วม ส่วนในเรื่องสภาพจิตใจของตนตอนนี้ดีขึ้นแล้ว